สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป เกี่ยวกับการพูด 5 สิ่งนี้ ว่าถ้าพูดออกไปแล้ว มันจะมีพลังงานมาก และถือเป็นพลังงานบวก และแรงมากๆจริงๆค่ะ ก่อนอื่นตอนเช้า ตื่นขึ้นมา ทำภารกิจ เรียบร้อยแล้ว ให้เรา พูด 5 สิ่งนี้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ 1 วันนี้ฉันรับทรัพย์ ทั้งวัน รับทรัพย์ 2 วันนี้ โชคดี ทั้งวัน โชคดี 3 วันนี้ ข่าวดี ทั้งวัน ข่าวดี 4 วันนี้ ขายดี ทั้งวัน ขายดี 5 วันนี้ เงินเข้าบัญชี ทั้งวัน เงินเข้าบัญชี ลองพูด 5 สิ่งนี้ ทุกๆเช้า ทุกๆวัน เป็นประจำ จะเป็นพลังงานดึงดูดพลังงานบวก เข้ามาสู่ภายในบ้านเรานะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับหรือเทคนิคดีๆอย่างหนึ่ง ในการดึงดูดพลังงานอย่างแรง และเป็นพลังงานบวก ให้เราพูด 5 สิ่งนี้ ติดปากเป็นประจำทุกวันและทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู ก็ไม่เสียหายค่ะ นี่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ